รายการนี้อาจไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี บางเนื้อหาอาจไม่เหมาะสมทางคำพูดและพฤติกรรม ต้องใช้พิจารณญาณในการรับชม และไม่ได้ชี้นำ หากพลาดพิงไปต้องขออภัยณที่นี้และไม่เหมาะกับคนโลกสวยนะจ๊ะ
อ่ะสวัสดีครับ รายการทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านนะ จะเป็นรายการที่จะพาคุณและทีมคนรอทั้งหลายที่เป็นกำลังใจทั้งหลาย เราภายใต้คอนเซปต์ ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไวนะ EP แรกวันนี้เราจะเสนอคำถามยอดฮิต ปีนี้จะมีอภัยไหมนะวันที่ถ่ายนี้วันที่ 6 สิงหา 2567 เราจะไปถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ที่เคยอยู่ในเรือนจำและผ่านการพักโทษออกมา ทุกคนยังใส่ EM อยู่นะครับในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปถามกับคำถามยอดฮิตว่าปีนี้จะมีอภัยไหม 2567 ติดตามชม ติดตาม Subscribe กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับทีมคนรอทุกคน อ่ะโดนคดีอะไรมาครับ
คดีจำหน่ายยาเสพติดครับ
โทษเท่าไหร่ครับ
โทษ3 ปี 9 เดือนครับ
ตอนนี้พักโทษอะไรออกมา
โรงงานครับผม
จำมาเท่าไหร่ถึงออกมาพักโทษ
2 ปี 6
ปีนี้จะมีอภัยไหม
ผมหวังว่าจะมีครับ
อยากฝากบอกอะไรถึงคนที่รออภัยและทีมคนรอทั้งหลายครับ
อยู่อย่างมีความหวังครับผม
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
โดนคดีอะไรมาครับ
โอ้โหพี่พูดอย่างนี้เลยเหรอพี่อายมากเลย
อ่ะ โทษเท่าไหร่
โทษ3 ปีครับ
จำเท่าไหร่ถึงพักโทษออกมา
จำปี 4
ตอนนี้พักโทษอะไรออกมาครับ
พักโทษโรงงานครับ
คิดว่าปีนี้มีอภัยไหม
ผมไม่มีอยู่แล้วผมไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้น
อยากฝากบอกอะไรกับทีมคนที่เขารออภัยอยู่
ทำตัวดีๆครับ
โอเคขอบคุณครับ
อย่าดื้อ
โดนคดีอะไรมาครับ
คดีพรบยาเสพติดครับโรงงาน
โทษเท่าไหร่ โทษเท่าไหร่
โทษ9 ปี 4 เดือนครับ
ตอนจำตอนนี้ออกพักโทษอะไรมา
ออกพักโทษโรงงานครับผม
จำมาเท่าไหร่ถึงออกพักโทษโรงงานครับ
จำมา4 ปี 9 เดือนครับผม
โอ้ไวนะ คิดว่าปีนี้มีอภัยไหม
ผมว่า 12 สิงหามีอภัยครับ
อยากฝากบอกอะไรถึงทีมคนรอและคนที่รออภัยอยู่บ้างครับ
อยากฝากบอกทีมคนรอและคนที่หวังเรื่องอภัยอยู่นะครับ ว่าอย่าเพิ่งหมดหวังครับ ถ้าเรายังมีหวังครับ ยังไงก็ ยังมีความหวังอยู่วันยังค่ำครับ
โอเค ขอบคุณครับ โดนคดีอะไรมาครับ
จำหน่ายยาเสพติด
โทษเท่าไหร่
16 ปี
จำมาเท่าไหร่ จำมาเท่าไหร่
จำมา4 ปีกว่า
แล้วตอนนี้ออกพักโทษอะไรครับ
พักโทษโรงงาน
คิดว่าปีนี้มีอภัยไหม
ยังไม่แน่ใจ
อยากฝากบอกอะไรแก่ทีมคนรอที่เขารออภัยอยู่บ้าง
รอต่อไปสู้ๆ
โอเคขอบคุณครับ อ่ะโดนคดีอะไรมาครับ
ลักทรัพย์ครับ
โทษเท่าไหร่ครับ
โทษผม4 ปีครับ
ตอนนี้ออกพักโทษอะไรมา
ออกพักโทษโรงงานครับ
จำเท่าไหร่ถึงออกพักโทษโรงงานมาได้
1 ปี 4 เดือน
คิดว่าปีนี้มีอภัยไหมครับ
คิดว่ามีนะครับ
อยากฝากบอกอะไรถึงทีมคนรอและคนที่รออยู่ข้างในที่รออภัย
ก็อยากฝากบอกว่าให้คนข้างในอดทนรอหน่อย
โอเค
ยังไงมันก็มีแน่นอน
โอเคขอบคุณครับ
สู้กับชีวิตข้างหน้า
โอเคสู้ๆขอบคุณครับ อ่ะโดนคดีอะไรมาครับ
จำหน่ายยาเสพติดครับผม
โทษเท่าไหร่ครับ
4 ปี 6 เดือน
ตอนนี้ออกอะไรมา
ออกพักโทษโรงงานครับ
จำเท่าไหร่ถึงออกพักโทษโรงงานมา
ผมจำมา3 ปีนะ
อ๋อแล้วคิดว่าปีนี้จะมีอภัยไหมครับ
ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกัน
อยากฝากบอกอะไรกับทีมคนรออภัยและคนข้างในที่รออภัยอยู่
ก็อดทนรอหน่อยนะ น่าจะมีแหละ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
โดนคดีอะไรมาครับ
คดีทรัพย์ครับผม
โทษเท่าไหร่ครับ
โทษ2 ปีครับ
ตอนนี้พักโทษอะไรออกมา
เอาโทษโรงงานครับ
จำเท่าไหร่ถึงพักโทษโรงงานออกมา
จำปี 2 เดือนครับ
ปีนี้คิดว่ามีอภัยไหมครับ
ยังไม่รู้ครับผม
อยากฝากบอกอะไรกับทีมคนรอที่เขารออภัยอยู่ครับ
เออ
รอต่อไป
รอต่อไปก็แล้วกันครับผม
โอเคขอบคุณครับ อ่ะโดนคดีอะไรมาครับ
ยาเสพติดครับ
โทษเท่าไหร่ครับ
4 ปี 6ครับ
ตอนนี้ออกอะไรมา
โรงงานครับ
จำเท่าไหร่ถึงออกพักโทษโรงงานมาได้
3ปี 1 เดือนครับ
มีอะไรอยากบอกเอ้ยคิดว่าปีนี้มีอภัยโทษไหมครับ
น่าหวังจะมีครับ
อยากบอกอะไรทีมคนรอและคนที่รออภัยอยู่
คนเราต้องรอความหวังที่เราต้องได้
โอเคขอบคุณครับ อ่ะโดนคดีอะไรมาครับ
พรบยาเสพติดครับ
โทษเท่าไหร่ครับ
โทษ10 ปีครับ
ติดเท่าไหร่แล้วพักโทษออกมา
4 ปี 11 เดือนครับ
ตอนนี้พักโทษอะไรลงมา
พักโทษโรงงานครับ
คิดว่าปีนี้มีอภัยไหมครับ
มีครับ 12 สิงหาน่าจะมี
ฝากบอกอะไรกับทีมคนรอและคนที่อยู่ข้างในที่รออภัยอยู่
มีแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ อ่ะเป็นยังไงครับสำหรับคำตอบเนอะ ผมก็ทำ EP แรกแล้วคำตอบอาจจะถูกใจหลายคนนะบางคนอาจจะไม่ถูกใจนะ มันเป็นเรื่องวิจารณญาณของแต่ละคนนะสำหรับทีมคนรอทุกคน นะวันนี้วันที่6สิงหา67ยังไม่มีการประกาศอภัยโทษแต่เรายังมีรอลุ้น12สิงหานี้อีกนะ เป็นกำลังใจให้ทีมคนรอทุกคนนะครับสู้กันต่อไปคนติดไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งนะครับอย่าลืม หากไม่รู้จักคำว่าพลัดพรากก็ไม่รู้คุณค่าของคำว่าผูกพันตามคอนเซ็ปต์ช่องนะ ยังไงฝากกดหัวใจฝากกดติดตามแล้วก็แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆเข้ามาเรื่อยๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับกับรายการช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านจะเป็นช่องที่ทำให้ทีมคนรอมีกำลังใจมากขึ้นและให้ความรู้กับคอนเซ็ปต์ที่ว่าวางแผนดีติดคุกกลับบ้านไว นะครับขอบคุณครับและติดตาม EP หน้าด้วยนะ